บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสีลมวอยๆ หน่อยหนึ่งนะครับ มาเด้อครับ พี่น้องมาเก็บผักขแยงไปสู่ตลาดกันครับ ก็ไปตลาดทีละถุงสองถุงครับ บ่ได้ไปหลายดอกครับ พอแต่ได้ขายครับ พอแต่ได้ขาย ช่วงนี้ผักขแยงก็อยู่นำฮั้วนำสวนนำนาก็หลาย พอมีอยู่ครับ แต่ลางคนก็บ่มีก็ซื้อเอาครับนี่ กำลังเขียวอยู่ครับ กำลังเขียว หลานน้อยก็มาเก็บซอยเนาะ มาเก็บซอยหรือมาเล่นน้ำเด้อครับนี่
ผมมาติดแหละ
งามอยู่ครับ นี่นะครับนี่
คุณหลาน
แตกกอใหญ่แฮงครับ แตกกอใหญ่แฮง พอได้แกะออกเรื่อยๆ ครับ ให้มันแตกกอเรื่อยๆ ครับ